ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EROSchanel กันอีกเช่นเคยนะครับผมและในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับกับ map The Forge นะครับผมซึ่งนี่ครับตัวละครของผมนะครับค่อนข้างที่จะแน่นในระดับหนึ่งแล้วนะครับผมถึงขั้นเกือบจะ end game เลยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ดูครับนี่เลยครับผม นี่ผมได้ ทางฝั่งของ Pickaxe ที่เป็นลาวาแล้วเนาะนะครับราคาประมาณ 150,000 เหรียญมั้งนะครับผมที่เราฟาร์มแล้วก็เอามาขายเนาะนะครับผมซึ่งอันเนี้ยถามว่าดีไหมดีมากๆครับผมเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มนะครับความเร็วในการขุดเนาะนะครับแล้วก็พลังในการขุดก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่นะครับผมแต่นะครับ หลังจากที่ผมไปเล่นมาเนาะนะครับผมหลังจากที่ผมลงคลิปแรกไปนะครับผมแล้วก็ มาลองเล่นโดยที่ไม่ได้อัดคลิปนะครับทำให้ผมรู้ในหลายๆอย่างนะครับเพื่อนๆว่าเฮ้ยหลังจากที่เราได้ pickaxe ที่ดีแล้วนะครับผมเรานะครับ ต้องหาพวกเผ่านะครับที่ดีด้วยนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับเผ่านะครับผมไม่สามารถสุ่มได้อีกแล้วนะครับตอนนี้ดูดิผมสุ่มได้แบบ human ทั้ง2อันเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับการเล่นนะครับ จนกว่าเราจะถึง end game นะครับเราต้องมีเผ่านะครับที่จำเป็นนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังเนาะนะครับสำหรับมือใหม่นะครับซึ่งเผ่าทางด้านขวาของเราเนี่ยมันมีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับและผมก็ไปหาข้อมูลจากหลายๆแหล่งเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนะครับหรือว่ายูทูบเบอร์ต่างๆเนาะนะครับผมที่ผมไปหามานะครับเขาแนะนำนะครับผมมีอยู่แค่4เผ่าหลักๆนะครับที่จะทำให้เรานะครับผมเล่นได้ดีกับ map นี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับว่า4เผ่าที่ผมแนะนำนะครับเป็นแนะนำเผ่าอะไรบ้างเนาะนะครับอันนี้ขออนุญาตดูจากเว็บแล้วก็ใช้ Translate เนาะนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เก่งอังกฤษนะครับผมอ่ะเผ่าแรกนะครับก็คือ Goblin ครับผมซึ่ง Goblin นะครับผมจะลดพลังชีวิต 15% นะครับแล้วก็ลดขนาดตัวอีก 15% นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเล็กนะครับผมเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ 15% นะครับผมแล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับด้วยมีดสั้นนะครับ 10% นะครับแล้วก็เวลาที่เรานะครับผม เหมือนกับซื้อ pickaxe หรือว่าซื้ออะไรต่างๆที่อยู่ในร้านค้านะครับจะมี ส่วนลดนะครับอีก 12% นะครับผมสมมุติว่าเราจะซื้อ pickaxe อันนึงนะครับผมสมมุติว่าราคา 150,000 เนาะอาจจะซื้อได้ประมาณ 120,000 หรือ 130,000 นะครับอันนี้คำนวณผิดขออภัยนะครับผมแล้วก็อันที่2นะครับเป็นทางฝั่งของ Dwarf นะครับผมตรงนี้นะครับผมสำหรับ Dwarf นะครับผมตรงนี้นะครับก็คือเพิ่มความเสียหายจากการขุด 15% นะครับผมแล้วก็เพิ่มความสามารถในการตีเหล็กอีก 5% นะครับผมแล้วก็ การขุดแร่นะครับแบบ critical มีโอกาส 20% นะครับที่จะสร้างความเสียหายต่อหินนะครับเพิ่มขึ้นอีก 50% นะครับถ้าเกิดว่าติด cri นะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าจะมีลดความสูงนะครับ 20% นะครับแล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่อีก 5% อันเนี้ยก็ดีนะครับเวลาที่เรานะครับไปขุดนะครับผมก็จะมีความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมีการตีเหล็กหรือว่าการตีอะไรต่างๆนะครับก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก 5% นั่นเองเนาะนะครับผมแล้วก็อย่างที่3ครับผมนั่นก็คือเผ่า Angel นะครับ Angel ก็คือเผ่านางฟ้านะครับเพื่อนๆซึ่งเผ่านางฟ้านะครับอธิบายง่ายๆนะครับก็คือเวลานะครับผมที่เราพุ่งนะครับก็จะลด cooldown 20% นะครับผมแล้วก็เพิ่มระยะในการพุ่งนะครับผมอีก 5% นะครับแล้วก็เพิ่มระยะเวลาการหลบหลีกการพุ่งตัวนะครับอีก 15% แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 20% นะครับผมแล้วก็เพิ่มพลังกระโดดนะครับ 25% นะครับแล้วก็เพิ่มพลังกายภาพนะครับ 20% นะครับผมแล้วก็เวลาที่เรานะครับขุดหินนะครับผมจะมีตรงนี้ครับดีมากๆเลยครับก็คือเพิ่มโชคอีก 30% นะครับเพื่อนๆโอ้โหนี่ผมโคตรอยากจะได้เลยครับผมเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่มีดวงนะครับกับการขุดหาแร่ที่เป็น แร่แร่นะครับเพื่อนๆแล้วก็อย่างต่อมานะครับผม Smite นะครับมีโอกาส 50% นะครับที่จะใช้ Smite เมื่อโจมตีนะครับโดนเป้าหมายสร้างความเสียหายทางกายภาพอีก 30% นะครับมือศักดิ์สิทธิ์นะครับมีพลังกายไม่จำกัดเมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า 20% อันเนี้ยก็ดีทั้งเวลาหลบหลีกนะครับผมแล้วก็มีพวกขุดหาแร่นะครับแร่ๆเนาะนะครับมีโอกาส 30% เลยนะครับผมที่จะมีโชคเนาะนะครับแล้วก็มีทั้ง damage นะครับผมเวลาที่เลือดเราลดเนาะนะครับเพราะว่าทางฝั่งของลาวาถ้ำลาวาที่เราไปลงนะครับ ผมจะบอกว่า มอนตีแรงมากๆนะครับผมต่อมานะครับเป็นอย่างสุดท้ายนะครับ Demon นั่นก็คือปีศาจของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับ Demon นะครับหรือว่าปีศาจของเรานะครับผมก็คือ ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับบวก 20% นะครับผมแล้วก็ความเร็วในการโจมตีนะครับบวก 20% เหมือนกันนะครับแล้วก็ความเสียหายทางกายภาพบวก 20% นะครับแล้วก็ความเสียหายจากไฟที่รุนแรงขึ้นนะครับ 20% แล้วก็ความสูงอันเนี้ยไม่แน่ใจว่ากระโดดหรือเปล่านะครับบวก 30% แล้วก็ความกว้างความลึกเนี่ย 10% ตรงนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะเพราะว่าเขาแปลมาอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ เปลวไฟย้อนกลับนะครับมีโอกาส 25% นะครับผมที่จะเผาไหม้ศัตรูเมื่อได้รับความเสียหายนะครับผมแล้วก็ออร่าต้องคำสาปนะครับขณะต่อสู้นะครับจะมีพื้นที่เล็กๆนะครับรอบตัวของเรานะครับผมแล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับจะสร้างความเสียหายอีก 10% นะครับของอาวุธ ของคุณต่อวินาทีเนาะนะครับผมก็เอาง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าเราต่อสู้อยู่นะครับก็จะมีวงตรงพื้นของเรานะครับตรงนี้จะบวก 10% ให้กับอาวุธของเราเนาะนะครับผมแล้วก็สุดท้ายครับนิ้วปีศาจนะครับเมื่อตัวเรานะครับพุ่งจะ teleport พร้อมอานุภาพไฟนรกนะครับและมีโอกาส 35% นะครับที่จะสร้างวงกลมไฟนรกนะครับสร้างความเสียหายอีก 45% นะครับผมของอาวุธของคุณนะครับผม แล้วก็เป็นเวลา3วิเนาะนะครับแก่ศัตรูภายในแบบใกล้ๆของเรานั่นเองเนาะนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ขอโทษด้วยนะครับที่ผมแปลไม่เป็นเนาะนะครับอันนี้ผมใช้ Translate เลยนะครับผมเพราะว่าตรงนี้ก็ตอนแรกมันก็เป็นภาษาไทยแหละแต่มันก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมพอดูในเว็บที่เขาจัด ข้อมูลไว้เนาะอันนั้นมีแต่ภาษาอังกฤษนะครับไม่มีภาษาไทยเลยนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับ ID นี้นะครับผมจะทิ้งไว้แค่นี้ครับและผมจะไปสุ่มนะครับสร้าง ID ขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าการ reroll หรือว่ารี ID นะครับของเกม Roblox เป็นยังไงนะครับแต่เท่าที่ไปหาข้อมูลมาก็ไม่มีใครสอนนะครับว่ารียังไงเนาะนะครับก็มีแต่ไปสร้างเพิ่มขึ้นมาเอาเป็นว่าผมจะเอาทางฝั่งของเผ่านางฟ้าให้ได้ครับ 0.5% นะครับผมไปดูในกลุ่มพูดคุยนะครับเขาบอกว่า เขาสุ่มแค่ครั้งสองครั้งเขาได้ demon โอ้โห มาดูกันว่าผมจะสุ่มกี่ครั้งถึงจะได้ Angel นะครับผมเจ้านางฟ้านะครับผมตัดภาพไปตอนที่ผมสุ่มเสร็จเลยครับผม
2,000 years later.
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็สุ่มได้สักทีนะครับผมหลังจากที่ผมนะครับ reroll นะครับแล้วก็สร้าง ID มาประมาณ 28 ID นะครับผมก็ได้ปีศาจมาแล้วนะครับ spin ก็เหลือ2เนาะอันนี้เป็น ID ที่ 28 เลยนะครับผมจะเล่นปีศาจนี่แหละนะครับผมก็นางฟ้าไม่ได้สักทีก็ไม่เป็นไรนะครับขอแค่ได้ปีศาจเนาะนะครับเน้นต่อสู้เอาไว้นะครับผม โอเคเลยนะครับผมก็มานะครับ ในที่สุดนะครับเราก็ได้ปีศาจนะครับผมซึ่งความจริงไอ้นางฟ้านะครับผมมันก็จะดีกว่าแหละแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเราเล่นปีศาจโอ้โห มีปีกด้วยนะครับผม ปุ๊บเฮ้ยนี่ไงเขาวับนี่ไงวับ โอ้โห มาครับผม ได้เวลาสนุกแล้วนะครับผม ปับ ปับโอ้ยรู้สึกตีแรงมากครับ ปึ๊บ รู้สึกมันตีแรงๆไงไม่รู้ครับผม โดยความที่เป็นปีศาจด้วยละมั้งนะครับผมจากที่เรานะครับผมอ่าน skill นะครับผมไป skill เนาะนะครับจากต้นคลิปนะครับผมตอนนี้ก็ได้ใช้แล้วได้ใช้แล้วปุ๊บ กว่าจะรีได้ครับโอ้โหผมท้อเลยครับผม ในที่สุดนะครับเราก็รีจนได้นะครับแต่ก็ ไม่เป็นไรนะครับมันจะมีอีกประมาณ2ช่อง3ช่องนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไป ลองรีหานางฟ้า ก็ได้นะครับผม ไม่รู้จะพูดยังไงครับผมพูดไม่ถูกนะครับผมปุ๊บ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะสามารถคิวซอมบี้ได้เร็วแค่ไหนครับปุ๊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 บ โหอันนี้เร็ว5ครับเฮ้ยอย่าลุมดิอย่าลุมดิอย่าลุมดิ เอาลุมเหรอลุมเหรอลุมเหรออุ้ย stun ครับมา ลุมแล้วไงลุมแล้วไงฮะลุมแล้วไงอะไรฮะชอบลุมเหรอชอบลุมเหรอ ก็ถือว่า แรงอุ้ยนี่ไงมีออร่าเห็นไหมครับ ออร่าที่แบบออกมาเนาะนะครับน่าจะ 15% ป่ะหรือ 10% ที่เราอ่านตอนแรกนะครับผม มาอีกแล้วอะไรฮะแต่เลือดผมไม่พร้อมแต่เวล2ผมสู้นะ สู้นะผมสู้นะผมสู้ได้ไหมสู้ได้ไหมอู้ไม่ได้ไม่ตุย <laughs> ไม่น่าห้าวเลย ผมไม่น่าห้าวครับ เดี๋ยวผมฝากไว้ก่อนนะถ้าเกิดว่าผมมีอาวุธที่ดีกว่านี้นะ ผมมาเอาคืนแน่ๆนะครับผม อ่ะนะครับก็เดี๋ยวเรานะครับทำ quest กันไปก่อนเนาะนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึงว่าเราจะตีอาวุธแบบไหนนะครับผมมาใช้งานเนาะนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้คาตานะมาแล้วนะครับดีเลือด 91% เลยนะครับผมแล้วก็ damage อยู่ที่ 6.7 เลยนะครับผมเดี๋ยวเรานะครับผมจะไปลอง damage กับทางฝั่งของ ไอมอนที่มันชอบตีผมอะมาโอเคตอนนี้เราก็อยู่ในถ้ำกันแล้วนะครับผมจะ หานะครับผมทางฝั่งของ ตัว ที่เขาถือระเบิดวิ่งมาหาเรานะครับคาตานะผมอยู่ไหน อ่ะผมยังไม่ติดตั้งเลยอ่ะมาครับ มาเลยโอ้โหดูดิ ดูถือคาตานะครับ ไม่แน่ใจว่าห้องนี้นะครับผมห้องแรกเนี่ย มีหรือเปล่าเนาะ ปุ๊บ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 โอ้โห เพิ่ม damage ขึ้นมาครับผมโอเคเพราะว่าตอนนี้เราต้องหา rune ครับผม เราต้องแบบไล่คิว ปีศาจรัวๆมาอันนี้เวลอะไรเวล2มา ฮึบฮึบฮึบ ฮึบนี่ไงมาดิมาดิมาดินี่ไงชอบ คิวผมหมอชอบคิวหมอ เพื่อนช่วยเดี๋ยวผมช่วยเองเพื่อนผมช่วยเองเพื่อน นี่ผมรับช่วงต่อเอง ไหนไหนไหนมีอีกไหม อยู่ไหนอยู่ไหน ไม่มีหรอ ห้องนี้เวล5ไม่ยุ่งดีกว่า ห้องนี้ไม่มีหรอ ปกติจะมี monster นะครับที่ถือระเบิดเนาะ หรือว่าต้องไปห้อง2นะครับห้องลาวาเนาะ ถึงจะมี ไม่รู้เหมือนกันอ่ะมาตัวไหนเมื่อกี้ชอบฆ่าผมนี่ตัวไหนตัวไหนฮะ ไหนไหน ฮึบฮึบฮึบ ฝันไม่โดนฝันอู้เวล9แม่ไม่ยุ่งไม่ยุ่งเวล9เดี๋ยวค่อยมาใหม่เดี๋ยวค่อยมาใหม่ ไม่มีเลยครับผม ไม่รู้ว่าห้อง แรกน่าจะไม่มีครับ ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเรา เวล9เวลโอ้โหเวลเยอะจัง เดี๋ยวรอผมก่อน เดี๋ยวผมมาเอาคืนแน่โอเคครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้ก่อนเนาะนะครับสำหรับ EP แรกของเรานะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมนะครับไปเก็บเวลไปฟาร์มของไปทำแบบว่าให้มันนอกเหนือจากมือใหม่นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเนาะนะครับว่าเฮ้ยตอนนี้เราจะซื้อ pickaxe ตัวไหนเนาะนะครับว่าผมเล่นถึงขั้นตอนไหนแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนึง EP หน้านะครับก็สำหรับ EP นี้ก็ฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกดแชร์แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ